เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ใน Roblox Map หมูหยองพีชนะครับผม โอ้โห แค่ชื่อ map ก็ตึงแล้วนะคุณผู้ชม ซึ่ง map นี้ครับก็เป็น map แนว One Piece อีกหนึ่ง map นะคุณผู้ชมที่ผมคิดว่าระบบดีเลยนะ มันเหมือนเป็นการเอา Blox Fruits แล้วก็ลุงซีมารวมกันยังไงไม่รู้นะ เพราะว่าเอ่ออย่างอันนี้ใช่ไหมไอ้ลุงซีก็มีก็คือการกด แล้วก็จะได้รับ gem ใช่ไหม อันนี้ก็จะได้รับเป็นอ่าเบลีนะครับผม ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาสอนเล่นเบื้องต้นนะคุณผู้ชมนะ ก็พอคุณผู้ชมเข้ามาในเกมแล้วใช่ไหม เกิดตรงนี้ ให้มาตรงนี้เลยฮะ มากด มากดเอาเงินก่อน กดเอาเงินไปให้ได้สักหนึ่งหมื่นห้าพันแล้วมาซื้ออันนี้ มันคืออะไรเนี่ย มันคือเหมือนจะเป็นหอกคาตาคุรินะครับ พอคุณผู้ชมซื้อมาแล้วมันก็จะมาอยู่ในซอสตรงนี้นะ นี่ นี่ฮะ นี่ พอกดใช้แล้วเราก็จะตาย เออ นี่ฮะ นี่ เดี๋ยวรอมันโหลด โอเค มันก็จะโหลดช้านิดนึงนะ ก็จะเป็นแบบนี้ฮะ แล้วพอคุณผู้ชมได้แล้วใช่ไหม ก็ไปฟาร์มเวลเลย เนี่ย ก็คือเกมนี้รับเวลได้นะคุณผู้ชม มันไม่ต้องรับ quest นะ ระบบเกมอ่ะ คุณผู้ชมก็ตีไปเลยนะ ไม่มีอะไรมาก ตีไปเลย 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 พอคุณผู้ชมตีมันไปแล้วใช่ไหม สักเวลร้อยหนึ่งอ่ะ เออ คุณผู้ชมก็อาจจะมาลองมาตีตัวนี้ ด้านบนนี้นะ มันจะมีบอสอยู่นะฮะ ซึ่งบอสด้านบนนี้ก็จะเป็น อ้าว หายไปไหนละ เกิดตอนไหนเนี่ย เออ มันอาจจะเกิดทุกๆสิบนาทีหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ มันก็จะมีบอสเกิดตรงนี้นะ ซึ่งไอ้บอสตรงนี้นะ มันก็จะ drop เป็น เอ่อ นี่ drop เป็น orb yellow นะ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ orb red สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ถามว่า orb yellow กับ orb red เนี่ย เอาทำอะไรได้นะคุณผู้ชม ก็เอามาซื้อเคียวได้ฮะ เคียวตรงนี้ เนี่ย ชิโรโกะ มาซื้อเคียวกับ ชิโรโกะได้นะ เออ ก็เดี๋ยวผมจะลองซื้อให้ดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไง โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็มี orb yellow นะ แล้วก็ orb red เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวลองกดทำดู ปั๊บ นี่ได้มาแล้ว เคียว อ่ะ เคียว อ่ะ เนี้ย เป็นอย่างนี้เลย ตีไป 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 การฟันก็เป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวมาดู skill ที่มันมีอะไรบ้าง skill Z อ๋อ เป็นการปล่อยอะไรออกไป ดูใหม่ดิ อืม ไม่แน่ใจคุณผู้ชมมันคืออะไรวะ เออ เป็นแบบว่าแบบหมุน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 ออกไปอ่ะ เออ ไล่หมุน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  <laughs> แล้วก็ skill X เฮ้ยเฮ้ย เป็นการแบบเหมือนจะหมุนเคียวรอบๆตัวนะ เป็นแบบว่า เป็นคลื่น คลื่นเคียวนะ เอ้ย เรานานด้วยนะประเด็นอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เฮ้ย ทำไมมันนานจัง โอเคคุณผู้ชมผมว่ามือใหม่ก็ควรจะหาไว้นะเคียวอันนี้ คิดว่าหาไม่ยากเท่าไหร่นะคุณผู้ชมนะ แล้วก็ในเกมนี้นะครับ มันก็จะมีเกาะต่างๆนะเนี่ย อันนี้เกาะอีเวนต์ เกาะอีเวนต์นะครับ ตอนนี้ก็มีอีเวนต์โทจิอยู่นะ เดี๋ยวผมค่อยมาสอนทำคลิปหน้าแล้วกันนะ แล้วก็จำตรงนั้นนะ ตรงนั้นตรงนั้นจะเป็น Boss Island นะ คล้ายๆ Blox Fruits ไหมเออ เดี๋ยวเราไปที่ Boss Island กันดูนะครับว่ามันจะมีอะไร พอคุณผู้ชมมาถึงเอ่อ Boss Island แล้วนะ มันก็อาจจะเกิดตรงนี้นะ บอสมันน่าจะเป็นบอสอะไรวะ บอสซิดหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่เห็นมัน drop of shadow เออ ก็อาจจะใช่นะคุณผู้ชม อันนี้เกาะอะไรเนี่ย เกาะมารีฟอร์ดนะ แต่ว่าไม่มีไม่มีป้อมปราการ มีหนวดขาวให้เราตี เออ คุณผู้ชมมาตีหนวดขาวเลยนะ คุณผู้ชมซื้อไอ้เคียวอะไรเนี่ย ไม่ใช่ดิ คุณผู้ชมซื้อไอ้หอกคาตาคุริมาแล้วก็มาฟาร์มตรงนี้แหละ ผมแนะนำปึ๊บ ทำไมไม่โดนเอาโดนอยู่นะ ตีไป ก็เล่นไม่ยากคุณผู้ชม เรื่องฟาร์มเวลก็คงไม่ต้องสอนอะไรมาก อันนี้เป็นเกาะเอ่อ เกาะ เกาะอะไรนะเขาเรียกเกาะอะไรนะ มัน มันเป็นคุกอะ คุกอะไรวะ เออ Impel Down ใช่ปะ เออ ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ ก็จะมีมอนให้เราตีนะ ข้างในนี้ มีอะไรไหมดูซิ สำรวจสำรวจ อ๋อ มีซอมบี้ มีซอมบี้ให้เราตีนะคุณผู้ชม ตีดิ อ๋อ มี skeleton ด้วย ไปเลย มาดิ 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 ตีไปเลยคุณผู้ชม ไม่มีอะไรมาก ก็ก่อนนี้อาจจะเป็นอีเวนต์ เออ อาจจะเป็นอีเวนต์ <laughs> ฮาโลวีนคุณผู้ชม ตายเลยเนี่ย ไปดูได้มีเกาะอะไรอีกตรงนั้น โอ้ ด้านหลังเกาะอะไรเนี่ย คล้ายๆอันนี้เลย เฮ้ย จำชื่อเกาะไม่ได้คุณผู้ชม เกาะอะไรวะ อืม เกาะที่มันมีต้นไม้ฟองๆ เกาะฟองสบู่เปล่า มันไม่มีนะ น่าจะเป็นแบบว่า เป็นเมือง เป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง เออ จะว่าเป็นโคลอสเซียมก็ไม่ใช่ มี monster นะ โอ้ มีบอสซานต้าด้วย น่าจะเป็นเกาะของขวัญหรือเปล่า เออ คล้ายๆเกาะของขวัญอยู่เหมือนกันนะ คุณผู้ชม ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมสำหรับ map นี้ คุณผู้ชมก็มาลองเล่นกันได้นะ คลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะ เออ อาจจะมาแนะนำมารีวิว map นิดหนึ่งนะ เออ มาดูตรงนี้ setting ก็จะมี low graphic นะคุณผู้ชม อันนี้เป็น พี วี พี ระบบ พี วี พี ก็อย่างงนะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมกดไปแล้วใช่ไหม ถ้าปิด พี วี พี อยู่เนี่ย เราจะไม่โดนมอนตีนะ แล้วเราก็จะไปตีคนอื่นไม่ได้ด้วยนะ แต่ว่าถ้าเราเปิด พี วี พี เนี่ยนะ เราก็จะสามารถฆ่าคนอื่นได้นะ เออ แต่ว่าจะฆ่าคนที่ปิด พี วี พี ไม่ได้ แล้วเราก็จะใช้อาวุธได้ ก็อันนี้เป็นช่องเก็บไอเทมนะคุณผู้ชมนะ เออ นี่เป็นซอส นี่ stack stack ก็จะมีให้อัพ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนะ เออ ตอนนี้เวลตันอยู่ที่ หนึ่งแสนนะครับ เวลตันอยู่ที่ หนึ่งแสนหรือเปล่า เออ น่าจะใช่นะ อ่านมาหน้าเกม อ่านผ่านๆก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับผม ก็โอเค สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์ให้กับช่องของผมด้วยนะ เฮ้ย อะไร แวมไพร์สปา เออ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ